ลอมบัต
ไม่รู้ว่ากระจายขนาดไหน
ไอ้ย่าเหมือนดีว่า
<laughs> เออเหมือนดีว่า อะไรนั่นเลย
โอ้ยโดน
ประตูทางธรรมชาติ
เป็นที่อย่างนี้
เอ้า
เข้าเลยไหมพี่ หรือไม่ได้
กูรอเห็น เอาแล้ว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 เจมส์เข้ามาแล้ว
ได้เอา
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตายแล้วพี่บัวจะตาย
โอ้ผมได้อยู่นะ
เอาเฉย
อ้าวเฮ้ยเหี้ยตายแล้วเหรอหายแล้ว
อืม
ผมตาย
หลบเลยหลบเลยถอยถอยถอย
พี่ผมตัวพี่หลบได้ผมหลบไม่ได้พี่ เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ เอาไอ้ฝั่งนู้นไม่มีนี่หว่าโอเคโอเค
ระวังหิวหิวหิวกู อันนั้นไม่มีซิเมท่าแล้วเปลี่ยนเป็นตัวบินแทน
เข้าเลยไหมพี่ เอานะไปแล้วนะ
เออ จะโถกอยู่ดิ
ตาย
ไม่เอ้ยทำไม ไม่มีใครยิงแทงสามม่วงให้แล้ว
ตาย
เออเอาอะไรก็เอาลูก
คนเดียวแค่เหรอ
หมดเลย
โอ้โห
เมื่อกี้เจอมันจะฆ่าแทงด้วยเดินเข้าไปอย่าเดินถอยเดินซ้ายขวาเดินเข้าไป
ตายแล้วหนึ่งตัว
โอ้ยโอ้ยออนตีออนตีออนตี
หายแล้ว
อ่ะอย่า
เดี๋ยวกูคนเดียวแก
เอาเลยไหมพี่
ยังใจเย็นรอก่อน
รอพี่เอ็มไป รอพี่เอ็มสั่งโอ้ย
เอาแล้ว
อันนะ เอ็กโคหลัง ผมนี่ไฟลุกเลย
เอาแล้วออกมาทำไมล่ะนะ
เอา มึงก็เปรี้ยวเกินไปแจกกันตีเขาอีก
เฉย
มาแล้ว
เฮ้ย มันผัก อุ้ยหัวหลัง
ตายแล้วแทงมันนะโอ้โห
เกมข้างหลัง เออ เออ เฮ้ยเนี่ยชิบหายสัตว์มึงดูดิเนี่ย <laughs> สามตัวเนี่ย โอ้โห ยาขวดเดียวเอาให้คุ้มไอ้สัตว์
โอ้เหี้ย อันติก็ยังไม่เต็มเลย
ไม่กูปาขวดโดนสี่ตัวเอาให้ได้อย่างนี้นะ
อ้อมแล้ว เออประชันอีกแล้วประชันไปทำไม
อ๋อตาย
เอาออกไปทำไม
อะ อะไรของมันวะ
แทงอยู่นี่แทงอยู่นี่
ใจเย็นๆเดี๋ยวจะอ้อมหลังเดี๋ยวจะอ้อมหลัง ถึงมาฝั่งเนี้ย
คุณพระเจ้าเอือ
ว้า
เอาพี่ เรียบร้อย
มาติแล้วมาติแล้ว ต้องถอยต้องถอย
แบทชั่นมันเป็นอะไรของมันมันไม่เล่นกับเพื่อนเลย
มันออกอะไรยังไง
มันชุบไม่ขึ้นน่าจะโดนอะไรสักอย่าง
เออ
ปัด
พี่
เกมลงมานี่
บินออกไง
ลงมา เอากระโดดไปตรงนั้นจะปัดทำไมเนี่ย
เมื่อกี้มีคนยิงกู
เฮ้ย
พร้อมยัง
คือตอนนี้ระวังหน่อยนะเพราะว่าฮิตบ็อกมันใหญ่ขึ้นทุกคนเลย
ตาย
เอา
ตาย ตรงนี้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  กูไม่ได้ฮิวด้วยกูไม่ได้ฮิว
มึงใจเย็นๆเขาอยู่ข้างหลังกันอยู่
จะไปเอามัน อ้อมหลัง
คือ
เลยพี่เลยพี่
ที่
อ้อมหลังอ้อมหลังลงไปล่างล่างล่างหลังล่างหลังล่างหลัง
เอาพี่
ช่างหัวมัน <laughs> มึงไล่ไป
ไปแล้ววิ่งไปแล้วล่างหลังแล้วล่างหลังแล้ว
หน้ามาละ
อ้อมหลังเหรอ
โอ้ยเบียร์ชั่นมันเป็นอะไรของอ๋อ
ตีมาท่าแกมั่งเอามาไกลมั่งเอามาฆ่ากูละ
เจ็ด เนี่ย
ไม่มันเอามาค่ายนี่ ค่า
ถ้าผมอ่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวตาตกเดี๋ยวตาตก ไม่ไฟเหรอไม่ไฟเหรอ ลด
เดี๋ยวรถ
เดี๋ยวตาตกอ่ะเปิดอติแล้วตกด้วย
ไอ้เจ๋ย
เดี๋ยวกูรอสอย
เออใช่แต่ไอ้ท่ากระทืบแบบมันได้ยิวหน่อยหนึ่งด้วยนะไอ้ท่าพุ่ง
อติโอลิซ่าจะ
ไม่ใช่ตายแล้ว ทีมท่าโลทีมท่าโล
เออพี่คนนี้ ลงเลยเมื่อกี้นะ
โอ้ยเอ้ย
หายหมดละ
เกมโดนแก้ทัน
รอไอ้เจิดจับ
ได้
อันนี้กดไว้ตอนที่มึงเข้าใกล้
อ่ะกดผิดพี่เมื่อกี้ลืมไปว่า จะ reload แล้วไม่ไปกดเลย เปลี่ยนดิโอ้ย กินดิกินล้างกินดิ
เห็นว่า ตายแล้ว
โอ้ยโดนสลิม
ตาย
ไอ้เหี้ย
มาได้ตายแล้ว ตายแล้ว
ไป
อยู่ตัวเล็กหน่อยอยู่ตัวเล็กหน่อยอยู่ตัวเล็กหน่อย
เจจิเจจิ
บิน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  อยู่ตัวเล็กไว้อยู่ตัวเล็กไว้ถึงแล้วถึงแล้ว
อีกตันมา
โอ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงอีกเหรอ
ลิงมาพอดีพี่ บินบินเลยพี่ อย่าเหยียบกับพื้น
ไม่ใช่กูเมอร์ซี่เพื่อนมึงนะ
โอ้โหเอาไม่ได้จริงๆเหรอวะ ตายนิดเดียวเอง
ถ้าไม่ไหว
เอาพี่เอาโอบิวันดีกว่า
Score 2-0. Switching sides.
กระสุนทุกคนแม่งใหญ่ขึ้นแบบใหญ่เวอร์ แต่เมื่อกี้กูนั่ง
เน้นดอกอ่ะเน้นดอกหลังอ่ะ
โอ้ย
4, 3,
เจอผม ดักเปิด
Attackers incoming. Defend
อีโดระวังอย่าโผล่ไปยิงจะโผล่ไปยิงไม่ต้องโผล่ไปเลย
ไนเปอร์สลิม
กลับมามุมนี้ดีกว่า
เออ
reload
เฮ้ย
โอ้โห
โดนได้เหรอวะ
พี่เอ็มบีอยู่ในวง
ไม่ work เลย
ว่า
เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับงั้น
เดี๋ยวพี่
คือทอเลตอยู่ไหนอ่ะไอ้ที่มึงดักไว้อะมันอยู่ไหนอ่ะ โอ้ตาย
แล้วตอนเนี้ยไม่เห็นวางต่อแล้วนะ
ตาย
เออ
กันมันก็หน้าอุโมงค์เลยยันไฟ
reload
แปะ เอามัน
ระวังอ้อมอ้อมอ้อมซ้ายมี
อะไรเหมือนอ้อม Tracer อ้อม
ปล่อยมัน
ดู
ม่วงม่วง
แช่อยู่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  ตาย
ทำไมเมย์ไปอยู่ตรงนั้นวะ
กูไปฆ่าไอ้นั่นเอ้สวย
โอ้ยกู
ตาย
ยิวไม่ฮอนตัวเดียวเลยโอบี
โอ้ยปัดหมดเลยโอ้มึงใหญ่
เอาตาย ตีอยู่ไหน เอามัน โดนอยู่โดนอยู่ เดี๋ยวหนีไปแล้ว
โอ้ยยันหมดเลยโอ้ genji ก็ปัดได้หมด หวานเจี๊ยบเลย
พูดเลยวะ
ถ้าพิยอนมันเปิดนันติไงแล้วก็ไอ้ genji มันปัด กระสุน
โอ้มันปัดลาวาได้ด้วยเนี่ย
ลาวา ได้ ปัดหมดเลยอ่ะถ้าพิยอนยิงแบบไม่โลก
ผมจะว่าแต่เอา
ตักแล้ว โอ้ยผมโดนสลิป สวย
กำลังจีจีหลัง
อยู่ในวงมัน ระวังระวังระวัง
โอ้ยตายเอือ อาบี
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ ไอ้เหี้ยบัสไอ้สัตว์ดอกไม้ไม่ขึ้นไอ้เหี้ยบัส
เออ ทำไมไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ยบัสโอ้โห
โอ้ยโดนปัด
แทงมันจะตายแล้ว ตาย
เฮ้ยฟังพี่
อันติกูมีอยู่
ตายสองตาย
โอ้ย ไม่กลับเด้อโอบีมึง
โอบีโอบี โอบีทู
พี่ไอ้ดอกไม้หัวคุยเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ดอกอะไรดอกทองครับไม่ขึ้นเมื่อกี้ครับ
ดอกทอง
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ติดไม่ขึ้นแบบเอ้าไม่ขึ้นวะ
ปาล่านะ
ปาล่า มันมีใครจะอ้อมซ้าย
คนนั้น
แน่
เฮ้ยอันนั้นติดน้ำแข็งติดน้ำแข็ง
ปาล่าหลัง ล่าเนาะ
ตาย แช่อยู่แช่อยู่แช่อยู่ จะตายแล้ว ตาย
พอดีกูเอาตัวรอด <laughs> กูขึ้นวนไป
โอเคอันติกูมีอยู่
ลาก่อนทุกคน
กูจะเก็บอันติไว้ใช้30วิสุดท้าย
ไปเลย
ตัวดีๆนะถ้ามันหมุนนะพี่เอ็มหายนะ
โอเคโอเคกูจะพยายามไม่อยู่
เฮ้ย
เจอมันปั๊บถ้าจะอัดใส่หน้ามันเอามองลงพื้นเลย
หน้า ซ้ายได้ยินเสียง
หน้าปลาละปลาละก็ แอด เอ้ย นาย
มาล่ามาด้วย
เฮ้ยโดน
เอาเลย อยู่หลังเพียบเลยหลังมันอ่ะ ไอ้ท็อปยอนไม่น่าไปเลย ท็อปยอนมันเข้าไปลึกอ่ะ อ่านได้ไล่มันออกไปจากรถให้ได้ก็ชนะแล้ว
เออ
ตามแล้ว
ไม่ได้ดีพีเอสกลัวถ้าดีพีเอสกลัวทำอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่ทันแล้ว ตาย
เฮ้ยมันดู
ปลาปีกแน่เลย
มาล่างบน อะไรของมึง
อย่าแช่สีมั่วนะ
ผมรอเลยผมรอใช้อันติเลย รอแบบเยอะๆ
ลงให้แล้วลงให้แล้ว
เดี๋ยว30 วิ มาล่าโอเค
ผมรอครับผมรอครับ
แช่แทงอยู่แทงจะตายแล้ว
ช่วยยิงแทงช่วยยิงแทงอยู่
ตายโดนต่อย
เร็วเมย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 ที่
ติกูจะเต็มแล้ว
ตายตายตาย
นั่นแหละ 75% กูจะพยายามไม่ตายก่อน
ออกไปดันข้างหน้าได้ไหมออกไปการบล็อกข้างหน้าอะไรพวกเนี้ยน้ำแข็งน้ำเข็ง
เลิก
กลางบาเรียดีๆ
ต้องช่วยยิงถนนไป
อันนี้อันนี้อันนี้
คนอ้อมเป็นคนอ้อมหลัง
เฮ้ยเจอโดนพี่เอา
กำลังไม่ทัน
เฮ้ยมันเป็นน้ำแข็ง
ติกูจะเต็มแล้ว โอ้โห โอ้โหเว้ย โอ้ยตัวน้ำแข็งเลย
ก็ต้องช่วยคนนะผมช่วยคนก่อน
โดนกันอีกแล้ว
เฮ้ย
โยนน้ำแข็งมาแล้วโยนน้ำแข็งมาแล้ว
โยนมาที่รถนะเออ
โดน
โอ้โหย
เอาหนีมันทำไมเนี่ยลูกโอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเรามีอันติดีๆนะมึง
ไม่ได้ละไปได้ละ
โอ้ตายอีกชิบหาย เข้าไปเข้าไปเข้าไปพี่จะไปยื้อให้
โอ้ยเหมย
โอ้โห
เข้าไปเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ยื้ออยู่ยื้ออยู่ยื้ออยู่
เดี๋ยวรอเสือรอเสือรอค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง
รีบมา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  โอเคสวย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 เอาแทงมันแทงมัน ตายแล้ว ไม่ให้เข้ามาเว้ย
ดีนะกูดึงไอ้เจิดทัน
ผมก็เกือบตายเมื่อกี้ผมเป็นไอ้ผมตั้งการ์ดเลยอะเกือบตายเลือดเหลือ50
ดีนะดึงทันเลยแบบ
โอ้ my god
เออเหนื่อยชิบหาย
อุ้ย
อันติไม่ต้อง ดูซะอันติไม่ต้อง
แน่ใจแน่นอนไอ้สัส ขวดยากูนะ มึงดูดินะ
อ่ะ
สี่ตัวที่บอกอะ ขวดเดียวคุ้ม
ขวดเดียวขวดเดียว
เริ่มจากกำลัง
หมอแจกไอ้สัส
ถ้าเล่นนั้น genji มึงต้องกล้าไปข้างหลังไม่ใช่ตาที่แล้วแม่งแบบกระดุกกระดิกกระดิกอยู่กับเราทำไม genji
เดี๋ยวไป มึงเล่นแบทชั่นนี่แบบมึงเล่นเหมือนมึงเป็นซูเปอร์แมน
เอ้าทำไมมันถึงนับว่านี่เป็นตาที่สองวะ